ครับ วันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้ว โกเอี้ยงพามาถึงในบ้านเลยนะครับ วันนี้มาถึงในบ้านเลย ก็เห็นว่าจะทำของอร่อยของเมืองนาสารให้กินก็คือ แกงส้มขาหมูเงาะนาสาร เริ่มต้นจากทอดขาหมูเลยครับ นี่ขาหมูนะครับ ทอดให้กรอบๆก่อน แล้วก็ละลายพริกแกงนะครับ ใส่กะปิในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะ เห็นนี่ แล้วนี่ก็คือพระเอกของงานครับ คือเงาะนาสาร แต่นี่เป็นสายพันธุ์สีทองนะครับ เงาะสีทอง เดี๋ยวมาดูโกเอี้ยงทำให้กินกันเลยนะครับ ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไง
ไอ้ขาหมูครับ เอาน้ำซุปก่อนนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะพองออกมาอย่างสวยเลย เดี๋ยวใช้กล้องมันจะสีเหลือง
ไม่เปิดแสงอะ อะไรอะ
นี่ครับ หน้าหลานสถานครัวครับ
<laughs>
ไม่ได้แต่เร็วๆ เดี๋ยวป้าเปลี่ยนแล้วไวเลย ล้างว่าจะยังไง เอาว่าน้ำเร็วๆ ปิดไฟไม่บอกไม่
ครับ ชาติ
อร่อย
ชาตินะ เรียบร้อยไปหนึ่งชุด กะโรทอด กะโรทอดกรอบจุ่มน้ำปลา ไปเลยไปเลยแกงนี้ก็อร่อยนะ รามานะว่ามาโอ้โหจัดไอ้แกงเบอร์อีสานได้ดีแล้ว
สั่งปลาไปแล้วนะว่าเจ๊นะ
นี่ไปเจอเพื่อนนี่เราหลายร้อยนะไม่นอนหม้อนี่เนาะ
สั่งปลาไปแล้วเพียงนะ
ปลากับไปร่างก็วายมาแล้วมาแล้ว
เออปลาก็ไปจับเขาไว้เพียง
ชิงมั้งแต่ไม่รับได้นะมั้งเดียว
ตกปริ้นเลย กินไปหมดอะไรอ่ะ
เอาไปไก่ทอดมีกรอบมด แกงส้มงอ ไฮไลท์ไฮไลท์ เดี๋ยวตะวันเรารักมาซื้อนำคืนมานะ
ว่า เดี๋ยวได้แล้วมันเปล่าเปล่าอ่ะบอกบอกบอก
นี่ไก่ส้มมาอุ่นมานี่เนาะโอ้ยังอร่อยเลยน้ำอ่ะ
ไม่เอาเลย
น้องกินอะไรแกงส้มงอ
เดี๋ยววันนี้ไม่มีทุเรียนให้เลยใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ